เอาเลยครับนี่คือดิมหาพัทยานะฮะใครมาเที่ยวพัทยานะครับก็ต้องมาตรงนี้นะครับอันนี้คือพัทยากางนะครับโอ้โหกล้องนี่ชัดเจนมากเลยเป็นซิลกูนะฮะผมก็มาผ่อนคลายที่นี่นะครับคือคือ you remember me? I just now saw you, I want to ask you I asked you how to go to Sapan Kouai. You say again? Sapan Kouai. But no, I want to see this banana Where are you buy from? I want to eat banana huh? Can I take oh, one first? From you? I buy from 7-Eleven oh. do, do You pass 7-Eleven? You know that? No, I never see 7-Eleven But maybe I take your one first, can I take one? Can I eat one? Uh, I have only one. Please, I want one to try. To try? No uh, You want to eat? Yeah, I want to eat banana How าเขาอยู่เซต a อเล h ขอกินกล้วยแน่ขอกินควขยแน่ขอกินกล้วยแน่ขอกินควขยแน่กินกล้วย อวิทย์อย oh, <yeah. S 1> mm ู hmm. you wrong, you know? ่รองยูเนาะกินกวยกินกวยอยู่ซ uh ีหมายเมาโอเคใช่ไหมกินอาวยกินอาวย กินกล้วยกินกล้วยอีกล้วยกล้วยล่ะ <c oughs> กินกินไอแม่น I mean กินอีจ่ะอีกล้วยอีสบันกินกล้วยกินกล้วย โอเคเนเวม่ใหม่ไอ้กูเซเว่นเลบแลบใช่ไหมโอ้ยโยเอวีชามอยู่รองอยู่เนาะเนเวม่ใหม่บ้าไปต้องเขียวเขาคู่ครับโอเคโอเคโอเคนะกินกวยโอ้ลูซี่เพื่อนเพื่อนผันาดโอ้เนาะกินกล้วยกิน โอเคครับเพื่อนเพื่อนคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามนะครับบ๊ายบาย